สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาว VIP นะ ประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน 65 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 1 กับ 9 3 กับ 5 นะคะ 10 11 13 15 17 19 90 91 93 95 97 319 197 793 395 จับคู่ก็ 1 3 3 1 1 5 5 1 1 9 9 1 9 5 5 9 9 3 3 9 นะ ถ้าจะใส่อีกตัวหนึ่งก็คือ 7 นะคะ 7 ตัวนี้เนาะ เอา 7 มาใส่ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 9 กับ 2 70 71 72 74 75 76 79 00 01 02 03 07 08 09 นะ 702 792 097 092 021 นะคะ จับคู่ก็ 7007 7997 2992 2772 0220 เนาะ อย่าลืมจับซื้อด้วยกันเด้อนี่ 197 357 359 579 เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ เราจับคู่ให้แล้วเด้อลาวเฉพาะกิจ VIP เราพัฒนาสามัคคีคู่กับสามัคคี V เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ